ก่อนสบายมันบ่ถือพาถือมีดมา
นั้นบ่ร้อย
เออเนี่ยมัน
โอ้
คำใหญ่ๆเลย อ่ะกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหวัน Channel ก็พ้อกันยามเช้าๆทุกคนเลย วันนี้ก็บ่าวหวันกำลังสิ ไปอะนะไปเอาชิ้น ชิ้นโง่เขาล้มโง่เต็มงาน บุญมื้อนี้แหละ งานอะนะว่าบุญก็บ่แม่นงาน ทั้งพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นมา บริจาคเงินให้วัด สร้างสร้างวัดทุกคนเลย ทางฝั่งไทยทางฝั่งลาวนำ มาบริจาคมื้อนี้ ซุมเฮาเมื่อวานก็สิไปเอาซีนโง่นำเขาเจ้าก่อน เขาเจ้าล้มโง่เดี๋ยวเฮาก็ไปกันเลยทุกคนนะ คนหลายเลยแต่ว่าเขาเห็นแล้วแล้วก็บ่จักทุกคนเลย โอ้ โอ้จุดชิแล้วล่ะ
หลายชั้นนะบ่
นางข้าวสาร
ไปไปแม่ตะวันไปแม่
ไปเถอะตา ไปเถอะนะ
ได้เลยเนาะ
ฮะ
ข้าวมาแล้ว
อ๋อ
นะนักให้ถูกนะไปเอาเพื่อนแน่นะ ไปหูได้เลย
แต่จันอายแต่จัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยว พัดแน่ คุณยอดนี่มันง่ายอยู่
ที่จัดได้ได้เหรอ ได้แล้วจัดนะเคย
ได้แล้วจันนะ หลายจันนะเลย
เอาสั่นไป
น่าเฮ้ยสั่นนี่พี่ได้
ยังเจ้าซอยอยู่ ไปเอ้า
อ่านี่กองกองไว้เนาะเด้อ เวลาผ่านผ่านเส้นนี้
อ๋อไว้พี่บ่ ตาเพชร
แปด เห็นที่เชียวเพลงคู่ คู่กันอันนั้นมา
ที่มาเฮ้โคนนั่น
บ่นะโพนมันไอ้เรื่องหิน
สเปดพูด
ถ้าเสื้อผีบ่
บ่โพนมันน่ะ ต้องเอาคู่น้อยก็ได้
โอ้ตัวถือมาห้าเก้าถือมาเชิงทีนี่คือ
เนาะ โตนะมันถือว่า
โอ้โตแล้ว
เฮ้ยเซฟ
แม่ประธานขายยังบ่มี
อันนั้นเอาแล้วนะเชื่อเอารถ เชื่อเอาละเจ้าเอาตัวที่ที่อ่อนมันนะ
ร้านขายยังบ่มีคู่ค่าแล้วเนาะเนาะ
มาเห็นเลยนะ
บ่ถือมาเงินก็เฮ้ย
ที่มาเลยนะคู่ไปเดี๋ยวมันหาได้มั้ย
ฮะ
เออ
คือชื่อโอชื่อเพ
ยังบ่ใจ
มันพ่อเลยนะ
เลย
มันสายมันสายแล้ว
โอ้ถือมาแล้วกันได้
นี่ปันจะทางเรียบเลยไปกินเลยคน
โยพอจัก
เพราะว่าด้วยใจกูเยอะ
ค้าเลยเนาะ
บดบดเพิ่นนะดำบุกูเลยปั้นลงจ้างเนาะ
หน้าท่ออันนั้นเอาหนา ตักจะตรงอย่างนั่นแหละ
ใส่ถุงยางมาแล้วผมวันนี้
แล้วก็ กินอันนั้น คือบ่ทอดทิ้งนักสั่งออกก่อนเอเลยจะโป่งก็บ่เอามาช่วยแล้วก็
ดำมันบุกูเลยปั้นลงจ้างกัน ต้น
ได้
ปั้นขึ้น
เออ
ได้
สั่งเนาะ
ทุกบอก
จับที่ได้ตาเลย
อันนั้นบ่ลอย
เออเนี่ยมัน
ได้
ชิเลย มึงหาดิ
โอ้ก็แน่คนมา เออ ว้าว
บ่ได้เล่นดินหรอเฝ้าถือ
ไปบ่คืนนี้ฮะ มาหานะ เออ
รับพี่เลย
เป็นนั้นเด้ได้เลยทางนะ
ใช่ใช่เลย ได้ ได้เลย
โอ้ยแล้ว โอ้แล้วจ้าจ้าจ้า
เด้อเฮ้ย เฮาสิอ่าน ผู้คนที่เอาน้ำปั่นนะนะ
อ่าบ่ได้เชิบผู้บริจดก็เอาเด้
บ่พันกับนางหนา ตะโง่กับนางจ๋า สีน้องกับทิดมัน มีบ่สีน้องมาบ่
ที่มันไม่บ่
เออ ติ๊กกับสา ติ๊กกับสา
น้ำน้ำน้ำย้อน
บ่เว้งกับบ่แนม
อ่ะเดี๋ยวหากับมือก่อนมาดีทุกคนเลย ญาติกันแล้วล่ะ ญาติกัน <laughs> ญาติกันจ้ำซิ่งกับซาก เพื่อกับญาติบ่ได้ หวานก็ได้แล้วนะ พูดหนึ่ง สองแสน พูดหนึ่งสองแสนก็ ประมาณสองร้อยกว่าบาททุกคนนะ มือแซวๆแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเพาะกันอยู่เฮิรนเพื่อเมื่อวานกับเมื่อปั่นกันอีสองคน มันเพื่อก็จะได้ เมื่อปั่นกันอีปั่นกันผู้ละแสน อ่ะมาฮอดแล้วทุกคนนะเดี๋ยวไปแบ่งกันอีกก่อน แบ่งกันอีกก่อน เอ้า อ่ะทุกคนเลยบัดนี้เฮาก็ มาเฮือนแล้วนะเดี๋ยวเฮาปั่นเดี๋ยวแล้วเฮาก็มาเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดก้อยกินก่อน ซีนก็ได้บ่หลายนะเพื่อก็จะได้เฮามา พูด สองแสนเฮามาเฮาปั่นกันอีกปั่นกัน คนละแสนก็ได้ซีนน้อยเดียวนะ ซีนก็บ่จะงามปานเลย ตับก็ ในตอนเดียวนะได้คำหนึ่งตับ ซีน เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดก้อยกินก่อนทุกคน มาพีไว้ก่อนทุกคนเลย ได้กินผู้เดียวทุกคนเลย มีผู้กินน้ำนะ แต่ว่าเขาบอกกินดิบ มีแต่บ่าวหวันกินผู้เดียว ฮะ ได้ทีแล้วทุกคนเลยมาเด้อกินข้าวเดียวเด้อวันนี้เด้อ มีก้อยกับต้มเครื่องในมัน กับแจ่ว ผักกับเขาก็มีแต่ผักซี่ทุกคนเลย บ่มีผลหลายนะ นี่ก็ลุยเลยบัดนี้ก็ได้ ลุยคำใหญ่ๆเลย
แซ่บ
คำใหญ่ๆเลย
น้ำมันบอกกิน
อืม ครับครับครับ
อืมแล้วก็ปอก
นี่เอานี่ครับมึงทำนะ
อืม น้ำมันหนึ่ง คำใหญ่ๆด้วย
อืม
อืม เออ แล้วพอ
<laughs>
ใช่แล้วบอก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  นี่เลยเนี่ยนู่นไง ไม่เคยเลยตรงนี้ ใครวะ เอามือเข้า
เออต้องค่ายนะมาดำนะ เวลาน้ำมัน สุดนะ ใช่ปะ เฮ็ดอะไรแซ่บอะ
มาห้ามได้กินเพนเลยมาห้ามนะ อ่ะจูบดูแพงดูแพงดูแพงแพง
แม่
อ่า อืม
ขอคำนั้นหนึ่ง
อืม
ไอ้พอคือเป็นช่างดัง
อืม
ไอ้พอคือเป็นช่างดัง ไอ้พอคือเป็นช่างดังบอบอ
อืม อืม
ไอ้พอเป็นช่างเหลืองไอ้พอเฮ็ดเป็นไอ้บ่
เอาไป
บอ
อืมเห็นบ่พูดแม่น้ำเลย อืมบง
เอาบ่
อืมอืม
หอมทำไมทำไม
มาลามาลา
แม่หวานลาแม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาลามาลาก็เยอะบ่เบิ่งแม่ป้อนเบิ่ง
งามใจ
เค้กบ่บ่งแก้วนะลูก ลาบ๊ายบายแล้วมีจะลงไหล เพลงนะ ดูถูก อ้าว เนี่ยว่า
อ่ะทุกคนเลย อ่าบ่าวหวันก็กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยก็คลิปนี้ก็บ่าวหวันสิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลยบ่าวหวันก็สิลงไปวัดตอนแรกวันนี้ก็ลงไปถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปหน้าทุกคนเลย